สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 มกราคมนะครับเราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลสเปนิชซูเปอร์คัพคู่ระหว่างเรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดกันโชซิลาอิตาลีคู่ระหว่างเอซีมิลานกับเจนัวและเครโมเนเซ่กับกายารีซูเปอร์คัพฝรั่งเศสคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับโอลิมปิกมาร์เซย์ดิวิชั่น 1 โปรตุเกสคู่ระหว่างลูซิตาเนียลูโลซากับไรซอสต่อกันที่ศึกเอเชียนคัพ U23 คู่ระหว่างออสเตรเลียกับไทยและอิรักกับจีนนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
วันนี้เริ่มต้นกันด้วยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตี 3นะครับเกมระหว่างอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาร์เซนอลต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นลิเวอร์พูลครับที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะบอร์นมัธ 3-2 ชนะแอสตันวิลล่า 4-1 ชนะไบรตัน 2-1 เสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 และชนะเอเวอร์ตัน 1-0 ปืนใหญ่ยังคงเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องแม้เล่นไม่ดีนักล่าสุดบุกชนะบอร์นมัธ 3-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพร้อมยึดจ่าฝูงด้วยระยะห่าง 6 คะแนนสภาพทีมจะขาดลิคาโดคาลาฟิออรี่แบ็กซ้ายที่เจ็บกล้ามเนื้อคริสเตียนมอสเกรากองหน้าและไอหนูแม็กดาวแมนกองหน้าที่เจ็บข้อเท้าทั้งคู่ลงสนามไม่ได้แต่ข่าวดีก็คือดีแคนไรท์มิดฟิลด์แกนหลักหายเจ็บเข่ากลับมาลงเล่นได้แล้วและทำ2ประตูในเกมกับบอร์นมัธพร้อมเดินเกมมิเกลอาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนมีอาวุธเกือบครบมือพร้อมหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่งภายใต้ระบบ 4-3-3 หน้าเป้าวิตอร์โยเคเรสประจำการขนาบข้างโดยบุคโยซาก้าและเลอันโดทอสซาขณะที่กาเบรียลมาติเนลลี่โนนี่มาดูเอเก้และเอเบเดซี่เอเซ่พร้อมสอดแทรกเช่นกันแดนกลางเป็น3ทหารเสือมาตินซูบิเมนดี้บัญชาการเกมร่วมกับมาตินโอเดกาและดีแคนไรท์แนวรับวิลเลียมซลิบายืนคู่กับกาเบรียลมากันเยสแบ็คขวายูเรนทิมเบอร์ยึดตำแหน่งอีกฟากหากคาลาฟิออรี่ไม่ฟิตก็จะใช้ปิเอโรอินกาปิเอหรือส่งไอหนูไม้ลูอิสเกลลี่ลงเล่นดาบสุดท้ายดาบิดรายาพร้อมโชว์ซูเปอร์เซ ฟ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ 3 เสมอ 2 โดยเสมอฟูแล่ม 2-2 เสมอลีดยูไนเต็ด 0-0 ชนะวูฟแฮมตัน 2-1 ชนะสเปอร์ 2-1 และชนะไบรตัน 2-0 หงแดงไม่แพ้ 9 เกมลีกติดต่อกันจากทุกรายการ ในลีกอยู่อันดับที่ 4 ก็จริงแต่เสมอรวด 2 เกมหลังสุดห่าง top 3 เพิ่มเป็น 3 คะแนน ข่าวร้ายจากเกมล่าสุดก็คืออูโก เอกิติเก้ศูนย์หน้าฝรั่งเศสพลาดการลงสนามเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และไม่เสี่ยงใช้งานเกมนี้ยังต้องลุ้นเช็คความฟิตนอกจากนั้นแนวรุกยังขาดอเล็กซานเดอร์ อีซักศูนย์หน้าสวีเดนที่บาดเจ็บกระดูกขาซ้ายแตกหักพักยาว รวมถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ก็ยังติดภารกิจกับทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นกลุ่มตัวเจ็บอย่างวาตารุเอนโดกองกลางชาวญี่ปุ่นโจวานนี่เลโอนี่สเตฟานไบเซติสเจเดนแดนยังคงช่วยลงสนามแต่ข่าวดีเล็กๆก็คือโจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์กลับมาฟิตมีชื่อบนมานั่งสำรองได้แล้วอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์จัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าต้องลุ้นเอกิติเก้อย่างหนักหากไม่ฟิตจะใช้งานโคดี้กักโปอีกครั้งโดยมีตัวปั้นเกมเป็นโฟเรียนเวียสที่ทำประตูในเกมกับฟูแล่มพร้อมเดินเครื่องร่วมกับโดมินิกสโบสไลแข้งฮังการีเจ้าของฟรีคิกสุดสวยนัดแรกที่เจอกับอาร์เซนอลเมื่อช่วงต้นฤดูกาลแดนกลางเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างไรอันกาเฟนแบกคุมเกมร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และเคอร์ติสโจนซึ่งจะมีลุ้นสอดแทรกแนวรับเฟอร์กินฟันได้กัปตันทีมจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้แบ็กสองฝั่งอาจจะเป็นโอกาสของคอนเนอร์แบลลี่กับมิลอสเคอร์เคสดาดสุดท้ายอลิซงเบเกอร์มือเก่าบราซิเลียนเฝ้าเสาทัศนะบิ๊กแมตช์ประจำวันอาร์เซนอลฟอร์มแกร่งและทยอยได้ผู้เล่นหลักหายเจ็บกลับมาทำให้มีทางเลือกและอาวุธที่หลากหลายส่วนทางกับลิเวอร์พูลที่มีปัญหาตัวหลักบาดเจ็บมากขึ้นโดยเฉพาะแนวรุกที่ขาดตัวจบสกอร์ที่ไว้ใจได้ชั่วโมงนี้ปืนใหญ่เอาตายด้วยความครบเครื่องแม้หงแดงเน้น play safe แต่หลังบ้านเอาไม่อยู่ดูแล้วอาร์เซนอลยิงขาด2เมตรสบายๆครับฟันธงต่ออาร์เซนอลร้อนแรง 2-0 โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูล
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย100 บาท
คู่ที่ 2 ครับ เป็นเกมสเปนิชซูเปอร์คัพในรอบรองชนะเลิศเวลาตี 2เกมระหว่างเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลมาดริดต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมละ 1 ครั้งส่วนอีก 3 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะเรอัลเบติส 5-1 ชนะเซบีย่า 2-0 ชนะตาลาเบล่า 3-2 ชนะอาราเบส 2-1 และแพ้แมนซิตี้ 1-2 ราชชุดขาวเข้าร่วมมินิทัวร์นาเมนต์สเปนิชซูเปอร์คัพในฐานะรองแชมป์ 2 รายการในประเทศ โดยเป็นแชมป์รายการนี้ 13 สมัย และเป็นรองแค่บาร์เซโลนาเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น สภาพทีมต้องรู้เช็คความฟิตของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าตัวเก่งที่เจ็บหัวเข่า ขณะที่บราอิม ดีอาร์ตแข้งโมร็อกโกติดภารกิจกับทีมชาติ แนวรับจะขาดดานี่กาบาข่าว เอแดมิลิเตาและเทนอเลซานเดอร์อาโนที่มีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้ทั้งหมด แต่ก็จะได้เฟเดริโกวันเบเด้แข้งสารพัดประโยชน์ชาวอุรุกวัยหายเจ็บเท้ากลับมา คาดว่าชาบี้อลองโซกุนซือชาวสเปนเตรียมจัดหมาก 4-4-2 แนวรุกนำโดยวินิซิอุสจูเนียร์แข้งบราซิเลียนส่วนคู่ขาต้องแย่งกันระหว่างโรดิโกเพื่อนร่วมชาติชาวแซมบ้าหรือว่าจะเป็นกอนซาโลกาเซียที่เพิ่งทำแฮตทริกได้ในเกมล่าสุดแดนกลางออเรเลียงซูอาเมนี่นำทัพมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นอาดากูแลกับจูดเบลลิงแฮมแนวรับดีนเฮาเซนหรือราอูอาเซซิโอผนึกกำลังกับอันโตนิโอลูดิเกอร์แบ็กสองฝั่งเฟเดริโกวันเบเดกับอัลบาโรกาเรเรสด้านสุดท้ายที่โบกูตัวเฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดชนะ 4 เสมอ 1 โดยเสมอเรอัลโซเซดัด 1-1 ชนะจิโรนา 3-0 ชนะบาเลเลส 3-2 ชนะบาเลนเซีย 2-1 และชนะ PSV 3-2 ตราหมีคว้าสิทธิ์เล่นสเปนิชซูเปอร์คัพในฐานะทีมอันดับที่ 3 ลาลิก้าในฤดูกาลที่แล้วเคยคว้าแชมป์รายการนี้ 2 สมัยแต่ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี 2014 นู่นเลยครับสภาพทีมจะขาดนิโก้กอนซาเลสแข้งอาร์เจนไตน์ที่เจ็บต้นขาและเกลมองหลองเล่เซนเตอร์ฝรั่งเศสที่เจ็บหัวเข่าคาดว่าคู่น่าจะเป็นฮูเลียนอาวาเลสผนึกกำลังกับอเล็กซานเดอร์โซโลสโดยมีอองตวนกิสมันพร้อมสอดแทรกแดนกลางคุมเกมโดยโกเก้และปาโบบาริออสริมเส้นส่งจูเลโนซิเมโอเน่กับอเล็กบาเอนาลากเลื้อยแนวรับประกอบด้วยมาร์คปูบิลและโรบินเลอนอกมองแบ็กสองฝั่งมากอสยอเรนเต้กับดาวิดฮานโก้ขับเคลื่อนด่านสุดท้ายยานโอบลักพร้อมเฝ้าเสาทัศนะดาร์บี้แมตช์กรุงมาดริดในสังเวียนกลางที่ประเทศซาอุดิอาระเบียคู่นี้เจอกันเมื่อเดือนกันยายนตราหมีถล่มยับด้วยเกม pressing หนักและจบสกอร์อย่างเฉียบขาดเกมนี้ชาบี้อลองโซเตรียมแก้เกมมาอย่างดีอย่างไรก็ตามตราหมีเป็นบอลสไตล์ถึงลูกถึงคนพร้อมชนทุกจังหวะดูแล้วยังเป็นงานยากของราชชุดขาวเหมือนเดิมมีโอกาสจบเกมด้วยผลเสมอใน 90 นาทีฟันธงรองแอตเลติโกมาดริดไม่แพ้เสมอกันไป 1-1 คู่ที่ 3 เกมกันโชซิลาอิตาลีในเวลา 02:45 นาทีเกมระหว่างเอซีมิลานพบกับเจนัวโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เอซีมิลานต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเอซีมิลานที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเอซีมิลานชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะกายารี 1-0 ชนะเวโรนา 3-0 แพ้นาโปลี 0-2 เสมอซาซูโอโล 2-2 และชนะโตริโน 3-2 ปีศาจแดงดำบุกเฉือนกายารี 1-0 ในเกมนัดแรกปี 2026 ยังอยู่อันดับที่ 2 ตามหลังเพื่อนบ้านอินเตอร์มิลานแค่คะแนนเดียวเท่าเดิมสภาพทีมจะขาด 2 ตัวรุกอย่างซานติอาโก คีมิเนสศูนย์หน้าเม็กซิกันที่ผ่าตัดข้อเท้าต้องพักรักษาตัวอีกสักระยะรวมถึงคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่เจ็บบริเวณเดียวกันแต่ข่าวดีก็คือมัสเตโอกับเบียกองหลังและราฟาเอลเลอากองหน้าพันจรวดหายเจ็บกลับมาทั้งคู่กุนซือมักซิมิลิโนเอลริกีจัดทีมด้วยระบบ 3-5-2 คู่หน้าจะวางคริสเตียนพูลิซิตลาตาข่ายร่วมกับราฟาเอลเลอาแดนกลางเป็น 3 ทหารเสือนำโดยลูก้ามูดิตตัวเก่าวัย 40 ปีดูแลห้องเครื่องร่วมกับลูเบนลอฟเตอร์ชิกมิดฟิลด์ชาวอังกฤษและอาเดียงราบิโอข้างฝรั่งเศสขนาบข้างด้วย 2 วิงแบ็กอย่างอเล็กซิสสเลมาเกอร์และเปรวิสเอสตูปินยาแนวรับนำโดย 3 เซนเตอร์แบ็กที่จะมีพิคาโยโทโมรีคุมเกมร่วมกับโคนี่เดวินเทอร์และสตาฮิยาฟาโบรวิดด่านสุดท้ายไม้เมยองรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม5นัดหลังสุดของเจนัวชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยเสมอปีซ่า 1-1 แพ้โรม่า 1-3 แพ้อตาลันตา 0-1 แพ้อินเตอร์มิลาน 1-2 และชนะอูดิเนเซ่ 2-1 เจนัวประเดิมปี 2026 ด้วยการคว้า 1 แต้ม หลังเปิดบ้านเสมอปีซ่า 1-1 เป็นแต้มแรกในรอบ 4 เกมหลังสุดยังอยู่อันดับที่ 17 เหนือพื้นที่ตกชั้นอยู่ 3 คะแนนครับ สภาพทีมจะขาดแม็กเวล กอเน่ จูเนียร์ เมสซิอาร์ต และอัลเบิร์ต กรอนเบกที่บาดเจ็บทั้งหมดด้านเบนจามิน ซีกริตเจ็บนิ้วต้องเช็คความฟิตขณะที่ชองโอนาน่าไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นคาดว่ากุนซือดานิเอเล่เดรอสซี่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-5-2 คู่น่าจะเป็นวิตินยากับโรเลนโซ โคลอมโบ แดนกลางมอร์เทนเฟรนดูปทำงานร่วมกับลุสลานมาลินอฟสกี้กับมิคาเอล เอกิล เอลเลอร์สัน วิงแบ็กสองฝั่งใช้งานบรูคนอร์ตัน คลัฟฟี่กับอารอนมาติน แนวรับอเลสซานโด มาซานดาลี่ผนึกกำลังกับเลโอ ออติกัส และโยฮันวาสเกสด่านสุดท้ายนิโคล่าเลียลี่เฝ้าเสา ทัศนะปีศาจแดงดำกำลังคั่วแชมป์ทรงบอลอาจจะไม่ดีนักแต่เคี่ยวในการเก็บผลการแข่งขันเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ครับขณะที่เจนัวเจอเกมใหญ่แล้วไปไม่รอดเกมรับดูไม่เหนียวดูแล้วเอซีมิลานมีโอกาสยิงขาด2เม็ดนิ่มๆฟันธงต่อเอซีมิลานงานดี 2-0 คู่ที่ 4 เกมกันโชซิลาอิตาลีอีก1คู่นะครับคู่นี้แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเกมระหว่างเครโมเนเซ่พบกับกายารีโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เครโมเนเซ่ต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน 5 เกมหลังสุดเป็นกายารีที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนเครโมเนเซ่เอาชนะไปได้ 1 ครั้งฟอร์ม5ในหลังสุดของเครโมเนเซ่ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้ฟิโอเรนติน่า 0-1 แพ้นาโปลี 0-2 เสมอลาซิโอ 0-0 แพ้โตริโน 0-1 และชนะเลเช่ 2-0 เครโมเนเซ่ประเดิมปี 2026 ด้วยความพ่ายแพ้ต่อฟิโอเรนติน่า 0-1 หล่นมาอยู่อันดับที่ 13 ของตารางสภาพทีมจะไม่มีมิเคเล่ คอโลโชโลที่บาดเจ็บโคนขาหนีบลงเล่นไม่ได้ต่อไปนายใหญ่ดาวิเดนิโคล่าจัดทีมด้วยระบบ 3-5-2 คู่น่าจะส่งเฟเดริโก โบนาโซลี่ล่าตาข่ายร่วมกับจิมมี่วาร์ดี้แผงมิดฟิลด์ประกอบด้วยมาติน ปาเยโรทำงานร่วมกับยาลี่ฟานเดปุสเต้กับวาเรนบองโดวิงแบ็กจะส่งตอมมาโซบาเบียรี่กับจูซิเป้เปสเซล่าเซนเตอร์แบ็กเป็น 3 ประสานฟิลิปโป ตาราชาโนผนึกกำลังกับเฟเดริโก บาซิรอตโตและมาเตโอ เบียงเคติด่านสุดท้ายเอมิล อูดูโรเฝ้าเสา ฟอร์ม5ในหลังสุดของกายารีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้เอซิมิลาน 0-1 ชนะโตริโน 2-1 เสมอปีซ่า 2-2 แพ้อัตแลนตา 1-2 และชนะโรม่า 1-0 ชาวเกาะเปิดฉากปี 2026 ด้วยความพ่ายแพ้ต่อเอซิมิลาน 0-1 ยังอยู่อันดับที่ 14 เหนือโซนตกชั้นอยู่ 6 คะแนนนะครับ เกมล่าสุดเซบาสเตียน เอสโปซิโตกองหน้าดาวรุ่งมีอาการบาดเจ็บรบกวนและถูกเปลี่ยนตัวออกก่อนเกมจบคาดว่าหายไม่ทันแน่ นอกจากนั้นยังขาดซิโต ลูวุมโบกองหน้าแองโกลาและโจเซฟลิเตตากองกลางแซมเบียที่กลับไปเล่นให้กับทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนอกจากนั้น2กองหลังอย่างเยรี่มีนากับฮวนโรดิเกสยังมีอาการป่วยทั้งคู่ด้วยส่วนอันเดียเบลอติกองหน้าเซเปโดกองหลังมัสเตียฟิลิซี่กองหน้าและไมเคิลโฟโรลุนโซกองกลางเจ็บหัวเข่าลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดกุนซือฟาบิซิโอปิซาคาเน่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-5-2 คู่น่าจะส่งจาลูก้าเกตาโนลาตาข่ายร่วมกับเซมี่คิลิซอยแดนกลางลูก้ามาซิลเตลลี่คุมจังหวะร่วมกับมัสเตโอปราติและมิเชลอาโดโปขนาบข้างด้วยมาโกปาลิสตาและริยาดอาดิชชี2ฟูลแบ็กแนวรับเป็น3ประสานกาบิเอเล่ซัปปาเก็บกวาดร่วมกับอเลสซานโดเดโอลาและเซบาสเตียนลูแปโตด้านสุดท้ายเอเลียคาปิเล่รับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะคู่นี้ห่างกันแค่3คะแนนนะครับฟอร์มโดยรวมสูสีเครโมเนเซ่ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ก็จริงแต่ไม่เหนือกว่ากายารีช่วงหลังแพ้แต่เกมใหญ่นัดนี้ดูแล้วเอาอยู่และมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปเป็นอย่างน้อยครับฟันธงรองกายารีสู้ได้เสมอ 1-1 คู่ที่ 5 เป็นเกมซุปเปอร์คัพฝรั่งเศสในเวลา 1:00 นะครับเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อ 1 ลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็น PSG ครับที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนมาร์เซย์เอาชนะไปได้ 1 ครั้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะปารีส FC 2-1 ชนะฟอนเตนาย 4-0 ชนะฟราเมงโก 2-1 ชนะเมต 3-2 และเสมอแอตเลติกบิลเบา 0-0 ปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นแชมป์รายการนี้มากที่สุด 13 สมัยรวมถึง 3 ปีหลังสุดคว้าสิทธิ์ลงเล่นในรายการนี้ในปีนี้จากการเป็นทริปเปิลแชมป์ภายในประเทศจากในฤดูกาลที่ผ่านมาสภาพทีมจะขาดอัชราฟ ฮาคิมีแข้งโมร็อกโกและอิบราฮิม เอ็มบายดาวเตะเซเนกัลที่ติดภารกิจกับทีมชาติขณะที่อีคังอินแข้งเกาหลีใต้เจ็บต้นขามัสเวซาโฟนอฟในทวารแขนหักก้องแตงเอ็นชองตูกองหน้าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังช่วยลงสนามทั้งหมดกุนซือหลุยเอนริเก้เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แดนน่าจะส่งอุสมานเดเบเล่ล่าตาข่ายร่วมกับควินซ่าคาวาราชเคเลียและเดซิเร่ดูเอแดนกลางเป็น3ประสานชูอัลเนเวสเล่นร่วมกับวิตินยาและฟาเบียนลูอิสแนวรับวางมากินโยสยืนเซนเตอร์ร่วมกับวิลเลียมปาโชฟูลแบ็กใช้งานวอร์เรนไซอีเอเมรีกับนูโนเมนเดสด่านสุดท้ายลูก้าเซลาวิเย่เฝ้าเสาฟอร์ม5นัดหลังสุดของโอลิมปิกมาร์เซย์ชนะ3แพ้2โดยแพ้นอง 0-2 ชนะบลูคเบลเซ่ 6-0 ชนะโมนาโก 1-0 ชนะแซงซิลัว 3-2 และแพ้ลิว 0-1 โอลิมปิกมาร์เซย์แชมป์รายการนี้ 3 สมัยโดยหนล่าสุดที่ทำได้ต้องย้อนไปเมื่อปี 2011 นู่นเลยครับกลับมาเล่นถ้วยนี้อีกครั้งในรอบ 5 ปีจากการเป็นรองแชมป์ลีกเอิงซีซั่นที่ผ่านมาสภาพทีมจะขาดนายเยฟอาเกิร์ตแข้งโมร็อกโกติดภารกิจกับทีมชาติส่วนปีแอร์แอเมริกโอบามิยองกองหน้าจอมเก่าชาวกาบองพร้อมกลับมาเป็นทางเลือกหลังทีมตกรอบแล้วอามีนชูรี่กองหน้ายังไม่แน่ว่าจะลงสนามได้หรือไม่จากปัญหาอาการบาดเจ็บหัวไหล่และอามัดตาโอเล่กองกลางเจ็บต้นขาต้องเช็คความฟิตแต่ทีมก็จะได้รูเบนบรังโกมือ2ชาวสเปนและฟากุนโด เมดิน่ากองหลังหายเจ็บกลับมาทั้งคู่พร้อมเป็นตัวเลือกคาดว่าโรเบโต เดแชบี้กุนซือชาวอิตาเลียนจัดทีมด้วยระบบ 3-4-1-2 คู่หน้าเมสันกรีนวูดล่าตาข่ายร่วมกับปีแอร์อเมริกโอบามิยองโดยมีอาเธอร์แวเมียเรนสวมบทเพลย์เมเกอร์แดนกลางแมตต์โอไลลี่คุมเกมร่วมกับปีแอร์เอมิลฮอยเบียกวิงแบ็กจะเป็นชิโมชิเวอากับอีกอร์ไปเซาแนวรับ3เซนเตอร์เบนจาแม็กปาวาทำงานร่วมกับเลโอนาร์โดบาเรดีกับเอเมซอนด่านสุดท้ายเคโรนิโมรูยี่เฝ้าเสาทัศนศึกซุปเปอร์คัพเวอร์ชันฝรั่งเศสที่เล่นที่สนามกลางในประเทศคูเวตปารีสแซงต์แชร์แมงแพ้นัดแรกที่เจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้นัดนี้เตรียมแก้ตัวแม้ไม่ฟูลทีมโดยเฉพาะแนวรับแต่องค์ประกอบยังแน่นปึกขณะที่มาร์เซ่เล่นด้วยแท็กติกอันรัดกุมมีเกมโต้กลับที่อันตรายอย่างไรก็ตามเปียเชมัดหนักกว่ามีโอกาสยิงขาด2เม็ดครับฟันธงต่อปารีสแซงต์แชร์แมงกระทุง 3-1 คู่ที่ 6 เป็นเกมดิวิชั่น 1 โปรตุเกสในเวลา ตี 35 นาทีนะครับเกมระหว่างลูซิตาเนียลูโรซาพบกับไลซอสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลูซิตาเนียลูโรซาต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 3 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมา 1 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม5ในหลังสุดของลูซิตาเนียลูโรซาชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะตารินเซ่ 1-0 แพ้โอลิเวียเลนเซ่ 0-1 ชนะปากอสเฟเรล่า 5-1 ชนะปอติเมเนนเซ่ 3-2 และชนะปอโตบี 2-1 น้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากดิวิชั่น 3 ฟอร์มดีเกินคาดชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุดอยู่อันดับ 7 ของตารางห่างไปที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้น 6 คะแนนครับสภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนคาดว่ากุนซือมิเกลเปรโดจัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 แนวรุกวางมิเกลเปเรราล่าตะข่ายร่วมกับเตียโกดิอาสและอาเซนิโอนูเนสแดนกลางปักหลักวางชูอาวาสโกกับมิเกลเตเซียราคุมห้องเครื่องขนาบข้างด้วย2วิงแบ็กเซอร์เวียร่าและหลุยโรซาแนวรับ3เซนเตอร์ส่งโชซูเอซาทำงานร่วมกับซาเวริโอซิวาและดีแรนคอลาสด้านสุดท้ายวิตออูโกเฝ้าเสาฟอร์ม5นัดหลังสุดของไหลซอสชนะ 1 แพ้ 4 โดยแพ้มาริติโม 1-4 ชนะปอติโมเนนเซ่ 2-1 แพ้ปอโตบี 2-4 แพ้โอริเวียเลนเซ่ 0-2 และแพ้วิลล่าเมีย 1-2 ไหลซอสแพ้ 5 จาก 6 เกมหลังสุดรวมทุกรายการในลีกรั้งบวยอันดับที่ 18 ของตารางห่างไปที่เพลย์ออฟหนีตกชั้น 2 คะแนนสภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนคาดว่ากุนซือเฟร์นันโด วาเรนเต้ซึ่งเป็นกุนซือรักษาการเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 แนวรุกวางโซเซบีกาล่าตะข่ายร่วมกับไบอันโรเชสกับเปาลิเต้แผงมิดฟิลด์ใช้งานเอฟราแซกกับคลาวดิโออาราโฮคุมเกมตรงกลางร่วมกันขนาบข้างด้วย2วิงแบ็กเปาลิโยและซิมาซินโยแนวรับ3ประสานบันเด้ทำงานร่วมกับนันโดและราฟาเอลซานโตสด่านสุดท้ายอีกอร์สเตฟานโนวิชกัปตันทีมรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะลูซิตาเนียลูโรซาทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนแม้ในบ้านไม่คมนักชนะแค่นัดเดียวจาก 8 เกมลีกในฤดูกาลนี้แต่ยังดูเหนือกว่าไหลซอสที่กำลังออกทะเลช่วงหลังแพ้ยังต่อเนื่องมายืนอย่างนี้มีสิทธิ์เสียท่าน้องใหม่สูงฟันธงต่อลูซิตาเนียลูโรซาคว้าชัย 2-1 คู่ที่ 7 ไปกันที่เกมเอเชียนคัพ U23 ในรอบแรกกลุ่มดีในเวลา 6 โมงครึ่งเกมระหว่างออสเตรเลียพบกับไทยด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ออสเตรเลียต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมในเกมล่าสุดนั้นเป็นออสเตรเลียที่เฉือนเอาชนะไทยไปได้ 2-1 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของออสเตรเลียชนะ 3 เสมอ 2 โดยเสมอจีน 0-0 ชนะติมอร์เลสเต 6-0 ชนะหมู่เกาะมาเรียนาเหนือ 14-0 ชนะเกาหลีใต้ 2-0 และเสมอเกาหลีใต้ 0-0 ออสเตรเลียเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งที่ 7 โดยผลงานที่ดีที่สุดก็คือคว้าอันดับที่ 3 เมื่อปี 2020 กุนซือโทนี่วินมาประกาศรายชื่อผู้เล่นชุดนี้ออกมาโดยขาดแพทริกบิสนายทวารจากเมลเบิร์นซิตี้รวมถึงแคลรี่อดัมกองหลังจากควีนส์ปาร์คเรนเจอร์และอาเดียนเซเกซิสกองกลางจากพอร์ตสมัตรวมถึงการังคูโอกองหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดส่วนเคซี่บอสกองหลังใหม่บาดเจ็บและโมฮัมเหม็ดตูเร่กองหน้าถอนตัวไปแล้วอย่างไรก็ตามทีมชุดนี้ยังมีนาธาเนียแบลร์กองหน้าเพิร์ธกอรี่ที่ทำไป 5 ประตูในรอบคัดเลือกพร้อมล่าตาข่ายด้วยมีมาคุดยูนิสกองหน้าของบรอนบี้มีลุ้นประเดิมติดธงในเกมนี้นอกจากนั้นแนวรับยังเรียกตัวเจมโอเวรี่ของแมนยูไนเต็ดรวมถึงเจแรนเพียแมนของควีนส์ปาร์คและสตีเวนฮอลล์ในทวารของฮัลซิตี้พร้อมเป็นทางเลือกทั้งหมดฟอร์ม5นัดล่าสุดของทีมชาติไทยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะอินเดีย 4-0 เสมอจีน 0-0 แพ้จีน 1-3 ชนะมาเลเซีย 2-1 และเสมอเลบานอน 2-2 ทีมชาติไทยรุ่น U23 เข้ารอบรายการนี้เป็นครั้งที่ 6 โดย 2 ปีที่แล้วตกรอบแบ่งกลุ่มที่กาตาร์ส่วนผลงานที่ดีที่สุดเกิดขึ้นเมื่อปี 2020 ที่ไปถึงรอบ 8 ทีมโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนำทัพทีมชุดนี้ไปซาอุดิอาระเบียเมื่อวันเสาร์โดยเปรยถึงการปรับแผนอย่างหลากหลายทั้งระบบ Back Three และ Back Four เพื่อเตรียมรับมือกับคู่แข่งที่มีรูปร่างสูงใหญ่และโดดเด่นเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศโดยเฉพาะการใช้งานวิชั่นอินอารามและนาธานเจมส์ซึ่งแม้จะมีโอกาสได้ลงเล่นกับสโมสรค่อนข้างน้อยแต่ทั้งคู่ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจอย่างไรก็ตามต้องปรับปรุงเรื่องจังหวะการเข้าปะทะต้องระมัดระวังเรื่องของการเสียฟาวล์รวมถึงการสอดซ้อนในการเล่นเกมรับให้เป็นกลุ่มให้หนาแน่นมากยิ่งขึ้นพร้อมกันนี้ทีมยังได้แต่งตั้งพิชิตชัยเสียงกระโทกให้รับหน้าที่กัปตันทีมและสิทธาบุญล่าเป็นรองกัปตันทีมโดยโค้ชวังให้เหตุผลว่าพิชิตชัยอยู่กับทีมมาตั้งแต่แคมป์แรกในศึกชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียมีภาวะผู้นำและเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมทีมเช่นเดียวกันกับสิทธาที่มีชื่อติดทีมมาอย่างต่อเนื่องและคุ้นเคยกับการทำงานในทีมชาติเป็นอย่างดีทัศนะออสเตรเลียแข็งแกร่งและเสียประตูยากเกมนี้จะใช้ความใหญ่และลูกโด่งเข้าโจมตีขณะที่ทัพช้างศึกรุ่นเล็กมีทีเด็ดให้เห็นเป็นระยะแต่ขาดความสม่ำเสมอดูแล้วเจอบอมหนักๆมีสิทธิ์เหนื่อยยอมรับว่าจิงโจ้น้อยแข็งแกร่งกว่ามีลุ้นยิงขาด2เม็ดครับฟันธงต่อออสเตรเลียเชียร์ได้ 2-0 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 นะครับเกมเอเชียนคัพ U23 รอบแรกกลุ่มดีในเวลา 3 ทุ่มเกมระหว่างอิรักพบกับจีนด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อิรักต่อปปฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอิรักชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้ซาอุดิอาระเบีย 0-2 ชนะกาตาร์ 2-1 ชนะ UAE 1-0 ชนะโอมาน 2-0 และแพ้เยเมน 1-2 อิรักอันดับ 3 เมื่อ 2 ปีที่แล้วเข้ารอบการแข่งขันในรายการนี้เป็นครั้งที่ 7 และเคยได้แชมป์ 1 สมัยเมื่อปี 2013 กุนซืออีมัดโมฮัมเหม็ดประกาศรายชื่อ 23 ผู้เล่นชุดนี้ออกมานำโดยโจเซฟ อันอิมานกองหลัง ฮุสเซียน ฮัสซันในทวารวัย 23 ปี และคูเมล อันเลคาเบในทวารอีกราย แดนกลางมี อาเมด อาเยตพร้อมเป็นตัวหลักร่วมกับอาลี ซาดิก และอาเมีย ไฟซาว แนวรับมีชื่อของอาดัมราซิดกองหลังจากสโมสรมาริเบอร์ในสโลเวเนียรวมอยู่ด้วย ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของจีน ชนะ 3 เสมอ 2 โดยชนะคีร์กิสถาน 1-0 เสมอไทย 0-0 ชนะไทย 3-1 เสมอออสเตรเลีย 0-0 และชนะหมู่เกาะมาเรียนาเหนือ 10-0 รองแชมป์กลุ่มที่ผลงานดีที่สุดในรอบคัดเลือกเข้ารอบสุดท้ายเป็นครั้งที่ 6 แต่ไม่เคยไปไกลกว่ารอบแบ่งกลุ่มตลอด 5 ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมากุนซืออันโตนิโอ ปูเซ่ชาวสเปนประกาศรายชื่อผู้เล่นชุดนี้ออกมาแล้ว เกือบทั้งหมดเป็นผู้เล่นภายในประเทศ มีแค่หวังโบเห่ากองกลางวัย 20 ปีคนเดียวที่ค้าแข่งกับ FC เดนบอสในเนเธอร์แลนด์ แนวรุกเรียกใช้งาน 2 กองหน้า เซียงหยูหวังจากสโมสรชงซิ่ง เตียเหลียงลอง และเบราม อับดูเวล จากเซนเซนิเพิงซิตี้ ซึ่งเป็นแข้งมุสลิมชาวจีน ที่มีเชื้อสายอุยกูร์พร้อมเป็นทีเด็ดทัศนะเทียบฟอร์มและความสม่ำเสมอแล้วอิรักดูเหนือกว่า แม้เพิ่งสะดุดแพ้ในเกมล่าสุดขณะที่จีนยังขาดความสม่ำเสมอเกมรับดีแต่เกมรุกค่อนข้างฝืดดูแล้วอิรักน่าเฉือนชนะได้ไม่ยากฟันธงต่ออิรักเฉือนคว้าชัย 1-0 สำหรับทีเด็ด 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN ในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ 8 มกราคมใส่เลยอาร์เซนอล แอตเลติโกมาดริด เอซีมิลาน กายารี ปารีสแซงต์แชร์แมง ลูซิตาเนีย ลูโรซา ออสเตรเลีย และจีน นี่เป็น 8 ตัวชัวร์จริง by BKK MAN คัดสรรมาให้แล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK Man เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูล
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ